แฟมิลี่ BChannel
วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะครับ ผมขอให้ทีมงานเอา โถนะครับโถพิเศษครับโถพิเศษ ตอนนี้ทางทีมงานได้มีการ แรนดอมชื่อนะครับ จะมีคนคนหนึ่งใน ผู้คนสามแสนคนที่นี่นะครับที่ได้รับรางวัลพิเศษจากดัสดาไปนะครับ เมื่อผมเปิดออกมาและเป็นชื่อใครนะครับขอกรุณาเชิญ บุคคลคนนั้นขึ้นมาบนเวทีนะครับโอ้สามแสนคนมันมีไปแค่นี้วะเนี่ย อันนี้คือคัดมาแล้ว รายชื่อผู้โชคดีได้แก่ โอ้เป็นสุภาพสตรีครับ ผมตื่นเต้นเหลือเกินครับ คุณยุวดีสิริรัตน์ครับ กลับแล้วเหรอฮะ คุณไม่สอบถามเหรอฮะ ขอเชิญคุณยุวดีที่ ข้างบนหน่อยฮะ ทาง ทีมงานเรามี อ่า นี่เป็นนาทีที่ ระทึกใจเหลือเกินนะครับ เอ๊ะจะเป็นรถยนต์หรือว่าเป็นตู้เย็นนะ อยากได้ละเซอยากได้ละเซ อ่าขอเสียงปรบมือให้คุณยุวดีหน่อยครับโอ้จากสามแสนคนนะครับเป็นคนที่ผ่าดวงขึ้นมาได้ อ่าอยู่ทางนี้ครับสวัสดีครับคุณยุวดี มีไมค์ให้นางไหม สวยไหมสวยไหม อ่าเชิญครับเชิญครับ คุณยุวดีวันนี้ คุณเป็นคนผู้โชคดีนะครับ ลองพูดสักครั้งนะ
ค่ะ
อ่า ขอทักทายคนทางดัสดานะครับ
สวัสดีค่ะชาวดัสดาทุกคนค่ะ
นี่คือชื่อของคุณนะครับไม่ผิดแน่นอนนะฮะ
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ของคุณขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ถูกไหมฮะ
ก็ใช่อยู่แล้ว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับมันตรงจริงๆนะครับ วันนี้นะครับเรามีของรางวัลพิเศษนะครับจากทางทีมงานดัสดานะครับมามอบให้กับคุณยุวดีนะครับขอเชิญตัวแทนจากทีมงานนะครับ ขึ้นมามอบรางวัลนะครับ คุณหันไปก่อนคุณหันไปก่อน
ครับก็นะครับ ก็มีของขวัญนะครับให้กับบิวนะครับก็ถือว่าพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่เราครบรอบหนึ่งปีนะครับที่เราคบกัน นะครับ ก็นะครับก็หลายๆครั้งนะครับบิวก็พยายามถามนะครับว่าไม่มีเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรหรือเปล่านะครับก็ ก็วันนี้ได้ตั้งใจนะครับก็ Happy Valentine ล่วงหน้านะครับก็มีดอกไม้มาให้นะครับ แล้วก็ ก็จริงๆแล้วเราเราก็ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างนะครับมาด้วยกันในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็ ก็ทำมีทั้งสุขทั้งทุกข์นะครับแต่เราก็ยังจับมือกันได้อยู่นะทุกวันนี้นะครับก็ถือโอกาสนี้นะครับก็มอบสิ่งดีๆให้เขานะครับก็ มีของเล็กๆน้อยๆให้ ก็นะครับก็ ให้ทุกคนที่นี่เป็นพยานนะครับก็อันนี้เป็นแหวนเล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นการ ขอแต่งงาน คุณบิวเลยนะกันนะครับก็ ขอบคุณที่รักนะครับที่ดูแลกันมานะครับจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็ตลอดไปนะครับก็ แต่งงานกับพี่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับดัสดานะครับที่ทำให้ผมได้มีวันดีๆวันนี้นะครับ ถือว่า ไม่คิดไม่ฝันกันนะครับว่าจะมีวันดีๆแบบนี้นะครับก็ขอบคุณพี่สแตมด้วยนะครับ
อันนี้ของของของผมเองครับให้ เอาร้องเพลงกันสักหน่อยนะเพื่อนมา ในคืนที่ฟ้านี้มีแต่ความมืดของดาว รู้สึกเหน็บหนาวเมื่ออ่ะบ่าวสาวนะครับบายบายคุณผู้ชมนะฮะร่างกายอยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาววันพลางพรายเติมชีวิตให้มีความหมายด้วยใจใครสักคนแล้วเธอ ก็เข้ามา เปลี่ยนหัวใจ ที่เคยอ่อนล้าให้มีหวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน จะมีเธอเท่านั้น ให้บิวนั้นเป็นเจ้าหญิงในใจ แบงค์ ยินดีด้วยครับ มีใครอยากจะทำแบบนี้อีกไหมฮะ ขอบคุณมากครับยินดีด้วยนะครับผม เออ
ครับเป็นไงบ้างครับ
คนโสดจะเจ็บปวดมาก
<laughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างถ่ายวิดีโอเว้ย เออเป็นไงบ้างครับรู้รู้ตัวไหม
ทำไมมันไม่เกี่ยวกับเรา แล้วทำไมมันต้องมีวันวาเลนไทน์ด้วยวะ
เอ้ย นี่เขาเตรียมมาสองวันแล้วล่ะ เออ
ขอมอบเพลงนี้ให้คนโสดที่ชมภาพเมื่อกี้อยู่ทุกคนนะครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง